เจ้าทำไมเลือดจัง เฮ้ยเลือดใหญ่จัง
อันนี้พานปลาเหรอครับเนี่ย
อ๋อว่าเอานี่ไปทำอะไรพักเนี่ยเอามาใส่นี้
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับ
ปลาแรดปลาแรด
พานปลาหรือพานหาเรื่องก็ไม่รู้
มีอันนั้นอันที่อยู่ใกล้พี่เสือนนี่อะไรปลานิล
ตะเพียนเอานู้นดีกว่า
ปลานิลตะเพียน
เด็ด
สวัสดีครับย่างแขกอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรใส่รอบอ่ะ
ปล่อยมันดีกว่า
รอบยืนรอบ
ปล่อยมันดีกว่ามั้ง
อ๋อรอบยืน
ปล่อยมันดีกว่ามั้ง
รอบยืน
ฮะปล่อยมันดีกว่ามั้ง
นี่สระ
ตัวมันใหญ่ไป
มากินก็ปล่อย
สระพี่ลงนะครับ
ปล่อยมันก่อนตัวนี้ ปล่อยไว้ในน้ำก่อนนี้เพิ่งปล่อยออกจากกระชัง
ใส่ในนี้ ก็เอาตัวไหนมาจะได้จับออกจะได้บอกเอาจะได้เอาลงไปขังมันเด้อ
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้น ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆต้องคิดเมนูก่อนใหญ่ขนาดนี้
มากินก็ปล่อยไปเนี่ยปล่อยลงสระ
วันนี้เรากินปลาคาร์ฟก่อนไอ้ปลาคาร์ฟก่อนไง สามตัว
แล้วเจ้าของมาเห็นไม่ให้กินนะเนี่ย
เอาใหญ่มันเห็นเอา
แล้วย่างปลาย่างปลา
ครับ ขอทำคลิปย่างปลาแล้วกันนะ ปลาที่เรา
อย่ามาถ่ายตอนปลานะครับ
ดักอะไรนะ รอบเลยนะรอบยืน
ครับ
ไหนเราก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแล้ว
ถือแก้วไปแก้วนึงอ้าวโชนชนเลย
เขาก็ต้องทน
แล้วก็เดินไปโต๊ะนั้นโต๊ะ
เราหมดเราไปขอเราก็ตองหน้าแล้ว
เขาก็ชนกับเราเนี่ยแหละเนาะ
ว่าไงคะ
ใช่ไหมพอไหม
พอเนี่ยหมกนี้ได้เนี่ยหมกนี้ได้3-4 ชั้นเนี่ย
3-4 ชั้น
หมกนี้ได้ คิดได้อยู่ไหมแบบเนี้ย
ได้
เรียนมาแล้ว
ไปนี่เลยมอบ
เจ้าเป็นคนหาอ้ายเป็นคนเก็บแบงค์ ไม่ใช่ ลองผิด
เดี๋ยวต้องตะไคร้เนี่ย
โอ้ เอาใบเตยมายัดท้องมัน
เดี๋ยวหอม
เอาไปย่าง เดี๋ยวยัดใบเตยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะยัดตะไคร้ด้วย
ตะไคร้ด้วย
โอเค
หางใหญ่มาคุมมันเนาะ
ต้องหามันเลยไหมต้องปาดมันนะ
เดี๋ยว ดูตรงไหนก่อน
เอาให้ได้เร็วๆ ถ่ายคลิป
มันคือการอะไรมันคือการห่อ แพ็กเกจ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยว
หมก
ต้องดูตอนจบว่ามันคืออะไร
หมกหัววัว
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
หัววัวที่เราไอ้นี่ไว้เหรอ
เออใช่ใช่
เขาเรียกว่าทำอะไรไว้นะที่ถนอมอาหารไว้ตอน
หมัก
หมักหัววัวไว้ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ
ต้มหัววัว
หัววัวที่เราทำคลิปที่แล้วไป ถ้าใครเคยดูก็จะ
ยังไม่ตั้งชื่อว่ามันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวสักพักก่อน คิดชื่อก่อน
เราหมักหัววัวไว้แล้วก็เอามาหมก
นี่มาดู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 มานี่
อันนี้เราทำ2คลิปไปพร้อมกันนะครับย่างปลานิลแล้วก็
โอเค
หมกหัววัวที่เรา
ใส่ปากไหนอ่ะ
หมักไว้ตั้งแต่ปีใหม่ เชฟ ช่างจรูน <laughs> ช่างแอร์
ระยอง
หมก
ห่อมันให้ได้กันแล้วกัน
ห่อเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกอีกแล้ว
เห็นไหม
คราวที่แล้วทำหัววัวปีใหม่ก็ครั้งแรกอันนี้ก็ห่อครั้งแรกเหมือนกัน
อ้าวนี่ได้ละ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ลงรอแป๊บนึง
โอเค
แต่กล้องมีคนเดียว
เสร็จแล้ว มันต้องเป็นปลาที่ได้ ไม่ใช่
เอา
พักมันจะบอกแหบขาไม่ได้วิ่งไง
ตั้งใจซื้อผ้าก็ใส่ปลาเห็บอ่ะ
อันนี้ใครเป็นคนคิดนวัตกรรมนี้นะครับเนี่ย ที่เอาเหล็กย่างยกสูงเนี่ย <laughs> อันนี้คือภูมิปัญญาคนไทยนะครับ เราจะยกระดับให้ปลาสูงมาจาก เตานิดนึง
ยังไม่สำเร็จ
นี่คือความพยายามนะครับ เราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่าย
เตาสถานที่จัดงาน
ๆวันนี้คือการต่อเชือกกล้วยเหรอครับเนี่ย ยาวไม่พอก็เลยต้องต่อ
มันไม่พอก็ต้องต่อสั้นๆ
ลองไหนได้กระจบเลยลองไหนว่าได้กระจบเลย
วันนี้2เมนูพร้อมกันนะครับ ก็เลย
สั้นต่อ เอาละโอเคละประมาณนี้พอได้ เดี๋ยวมันจะต้องถูกหนีบด้วย เหล็กสำหรับย่าง
เหล็กย่าง
มันไม่ไปไหนหรอกอยู่ในนี้แหละ
ภูมิใจไหมครับเนี่ยภูมิใจไหม
เอาเนื้อไปเอา
ก็อันนี้เนี่ยสองอันเนี่ย
เดี๋ยวใส่ไม้โอ๊กไปหน่อยนะครับให้มันเป็นเหมือนลมควัน
มา ต่อไปนี้ ตอนนี้ล้าง
มันตัวน้อยเขาได้แบบเนี้ย
นะ
มันตัวน้อยเขาได้แบบเนี้ย
หน้าไหม้จริงๆเลยนะครับ
3 ขีด
ประมาณนี้ไง
นี่ดูนะครับ ไฟลุกขนาดนี้ยัง ไม่เป็นไรเลยอ่ะ เห็นไหมว่านี่คือภูมิปัญญาเก้าอี้มาตั้งเนี่ย
ง่ายเลย
ตอนแรกเราก็กลัวมันจะไหม้เนาะ ตกลงเอาไม่ไหม้หรือเอาไม่ไหม้พี่เสิร์ช
ไม่
เอาไม่ไหม้ <laughs> ปลาอะไรครับ
ปลาขาวเนี่ย
นี่เป็นปลาน้ำจืด
หาไม่ค่อยมีแล้ว
ที่
ปลาข้าว
ใกล้จะสูญพันธุ์
ปลาขาวปลาขาว
ปลาเขา
เออปลาขาว
มันคือไม่ใช่ปลาของเราเหรอ
ใช่ปลาขาว
อ๋อปลาเขา
ข้าวข้าว
คือปลาน้ำจืด
เป็นปลาเป็นเนื้ออ่อนนะ
ปลาเนื้ออ่อน
ลุงนนท์ก็ซื้อไม่ใช่
เป็นปลาธรรมชาตินะ
ลุงนนท์ก็ตกไปจาก
ปลาธรรมชาติ
ตลาดคนไทย
เลี้ยงไม่ได้นะปลาเขาเนี่ย
นี่เป็นดำมาเลยเนี่ย
ปลาแม่น้ำ
ไป 2 ชั่วโมงนึงเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย
น่าจะมาจากแม่น้ำป่าสักเนาะเพชรบูรณ์เนี่ย
ข้าวมัน
นะใช่
แม่น้ำประสาท
ครับ
ดูดิ ใหญ่ขนาดไหน
คนอีโบ
หัววัวที่เราหมักไว้เหรอ
มันหล่น หมักใช่หมูส้มมาหล่น
เอามาหล่นเหรอครับ
วันนี้ทำสองเมนูหล่นกับ
ไหนลองยกพี่ลงตักขึ้นมานิดนึง ใส่วัตถุดิบอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช้ หอมกระเทียมพริกสดแล้วก็ใบมะกรูด
ครับ ครับ
และกะทิใส่กะทิ
อันนี้เจอ
ใส่กะทิด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าจะไม่รู้
แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง
ครับ
แต่งรสโอเค
ที่ไม่ลืมคือใส่อะไร
นะ
ใส่ใจ
ถูกต้องครับ
นี่พี่ชายครับ
ถูกต้อง
<laughs> เจ้าของครัว คุณณรงค์นะครับ
โอเคครับผม
มีใส่มีอะไรไหมเนี่ย
ถั่ว ฝักยาวเนี่ย
หลนนะ
มันมีแต่
ต้อง
ถั่วฝักยาวมาจากสวนนี่แหละ
มีตับมีอะไรอยู่แต่
อ๋อถั่วฝักยาวนี่คือปลูกเองเหรอครับ
ออก
ปลูกเอง
เอาแต่พวกที่เป็นป่าอยู่ในท้องมันนะ
ถั่วกันอีกปลูกเอง จากสวน
ครับ
ถ้ามันกินปลาน้อยจะมีปลาถ้ามัน
ห ลนนี่คือกินกับถั่ว
มีปลาได้หมดเลย
กินกับผักสดผักสดอะไรทุกอย่าง
ครับ
หายไหมเนี่ย
ผักสด
หายเนี่ย
ไม่เลี่ยงครับเนี่ยปลาเนี่ย
ยังไม่ไหม้
ไหนก็ได้
หายแล้วลวงออกมาเนาะ
วันนี้ทำหลายเมนูเลยนะครับว้าวุ่นเลย
โอเค ได้
ช่างภาพเนี่ยหนักสุด
ถ่ายเลย
ทางนี้ก็กำลังหั่นปลาเขาแล่ปลาเขานะครับ อันนี้ก็ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยปลาเขา
เราจะกินได้แล้วเนี่ยถ้าจะกัดกินนะได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวกินแต่นี้
โอ้มีไข่นะ
ตอนนี้จะทำปลาเก่งขึ้น
ราดน้ำพริกเผา
ได้ไหม
ทุกวันแล้วเนี่ยทำ
โอ้อย่างนี้ไม่ต้องก็ได้มั้งเนี่ย อย่างนี้อร่อยเลยเนี่ย
เนี่ยมันบ่มีปลาในนั้นจะได้เลย
ใช้ได้เลยนะไม่ต้อง
เมนูอะไรครับเนี่ย
ออกนะ
ด้วยอ่ะ ไม่ขมไม่ขม มันมีขม
เราจะได้กินปลาขาวกันวันนี้แล้วนะ
เมนูอะไรก็ยังไม่รู้นะ
นี่เกือบได้ที่แล้วเกือบได้ที่แป๊บเดียวเดี๋ยวกินได้เลย
เนี่ย 1 2 3นะ4ท่อน
มีดไม่คมเลย
ได้อยู่ได้อยู่
นี่น้ำคมกันมาเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ เอา4ท่อนแล้วกัน ทิ้ง ผมอยู่นะเนี่ยไม่มีคมไหมเนี่ย
พี่ตอบผมหน่อยได้ไหมครับว่าจะทำเมนูอะไร
ยัง
ยังไม่รู้
ยังไม่บอก
ต้มมะดันต้มมะดันต้มมะดัน
ต้มมะดัน
ปลาขาวต้มมะดัน
มีมะดันหรือยังครับเนี่ย
มีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
โอเค ไหนพี่เอื้อมขอดูมะดันหน่อยสิมะดันมันเป็นยังไง
เราก็จะใส่หนวดเข้าไปด้วยนะ
พี่เอื้อมมาไม่ต้องกลัวว่ามือไม่สวยหรอกมือชาวสวนมัน อันนี้คือมะดันนะครับ ออกเปรี้ยวๆนะ
ไม่ออกแล้วเปรี้ยวเลยครับ
เปรี้ยวแท้ๆนี่แหละ
เปรี้ยวมาก
ชิมดีกว่า
ปกติก็เอาไปแก้มกับยาดอง
จะเอาเข้าปากแทงตายตอน
ใช่ไหม
ไม่เข้มขนาดจะมาใส่ต้มปลาอะไร
เอาละ เรามีกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสาม
แต่มันมีหลายเมนูไง
คนละตอนคนละตอน
ไหนคุณหนุ่มขอเช็คมาหน่อยได้ไหมไหมควันไฟลุกขนาดนี้ไหมไหมฮะดู ไม่ไหม้ ไม่ไหม้
เดี๋ยวกูจะเหยียบเนี่ย
อันนี้ครัวพี่ลงนะ ครัวบ้านๆธรรมชาติ บรรยากาศ ทางที่ริมสระเหมือนเดิมครับแต่ว่าตอนนี้มืดไปละ อันนี้น้องมาหาพี่ มาทำกับข้าวด้วยกันนะ ตุ๋นหัววัว
ไม่ตุนไม่ตุนเขาเรียกหลนหลนหลน
หลนหลนโอ้ หลนหลนหัววัวนะครับ
ตรงนี้หมดแล้วนะ
ที่เรา หมักไว้
เราไฟไป
เครื่องปรุงส่วนผสม
อยู่ในน้ำลึกก็ลงไปว่ายเล่นอยู่
หาสากกระเบือก่อน ต
พวกหินเนาะ เรายังไม่มีใช้ที่ครัวนู้นนะ <laughs> มีต้องมาใช้ครัวที่เพชรบูรณ์นะ
โอเคใช้ได้
ตามแค่นั้น
เห็นไหม
โขกหยาบๆใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป เผ็ดเกินต้าน
โอ้ปานมันนี้นะ
ยังไม่ มันสุกแล้วครับ
สุกแล้วสุกแล้ว
<coughs> เป็นเพราะว่าเรา เคลือบเกลือไว้ใช่ไหม
เกลือไว้ เนี่ยมันยกสูง
ไฟแรงไฟแรงมากเลยนะครับ
ยกสูงมันไม่ไหม้หรอก จะอยู่ข้างล่างไหม้ไปแล้วเนี่ย
ครับ ตะไคร้ มีพริกสด แล้วก็หัวข่าตะไคร้
อือฮึ
มือเลยเหรอ
มือเลย
ไม่แสบนะ
เดี๋ยวต้องนี่ต้องใส่หอมใส่หอม
เทคนิคใหม่ครับ
ไม่หัวมัน
เทคนิคเยอะ อันนี้มันมืด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้อหอมกลับไประยอง หอมระยอง
ต้องหอบหอมจากเพชรบูรณ์ไประยอง
อือหือ หอมนานหอมไกล
หอมตั้งแต่เพชรบูรณ์ไประยองเลย ก็ยังเป็นหอมเหมือนเดิม
ใช่ไปถึงระยองก็ยังหอมอยู่
โอเค
ไม่เป็นกระเทียมนะเป็นหอม
โอเค เป็นกระเทียมก็แปลกแล้วล่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็กำลังเล่นกายกรรมกับปลาอยู่นะครับ พลิกไปพลิกมาม้วนหน้าม้วนหลัง ผู้ชมก็เวียนหัวแล้วครับ สลับไปสลับมา
ทีผู้ชายจำไม่ได้จำได้แต่สาวๆเนี่ย
มะดัน
มะดันนะ
ต้มนี้
เธอชื่ออะไรอ่ะเธอชื่อโอมนะ
นี่ดีกว่า
อันนี้เราน่าจะทำประมาณเขาเรียกว่าต้มส้มปะ
น่าจะ
นะ
ต้มมะดันนี่แหละ
ต้มมะดัน ปลาเขาต้มมะดัน
อย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไป
หั่นไว้นะหั่นไว้รอไหม
อันนี้ต้มเลย
เหลือไว้ลูกหนึ่งใส่แค่2ลูกนะครับ หล่นได้ที่แล้วนะครับ ตักเสิร์ฟตักมาเสิร์ฟ ใกล้
ร้อยสะอาดสะอาด
โอเค
ๆน่ากินมาก
โอ เค
หล่นเดี๋ยวรอผักแป๊บนึงนะ
ร้อนร้อนร้อน
ผักข้างเคียง
ครับ
ครับถั่วฝักยาว ปลูกเอง
ปลูกเองครับผักออร์แกนิก
ปลอดสารพิษ
ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวครับ ไม่ได้ใส่เลย
เลยกรอบ มันอวบมากเลยนะ
แบบกรอบหวานมาก โอเคล้างน้ำกัน ไม่ต้องล้างน้ำเยอะครับ เพราะว่าเราสะอาดผักเราสะอาดแล้วไม่มีสารพิษไม่ต้องแช่ด่างทับทิม โอเค อ่ะนี่ผัก
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟครับ
จะนูนชิมฝีมือพี่ชายหน่อยสิ
กินอย่างนี้เลยเหรอ
กินส้มตำก่อนเอา เราก็ชิมหลนต่อ
นี่เลย
ชิมให้หน่อย เอาหักแล้วก็จิ้มเลย
อืม วัว
น้องโอมอยากชิมด้วย
อืมมีความเป็น วัวอยู่มีความเป็นวัวอยู่
พี่เอาช้อนตักกินได้ไหมฮะตักเนื้อวัว หัววัวที่เราหมักไว้ปีใหม่ เรามาหล่นนะ
ชิมเลยแล้วกัน
เป็นยังไงบ้างอธิบายรสชาติหน่อยได้ไหมครับ
เชิญตรงกลางนะครับพี่
กรอบๆเปรี้ยวๆรวมๆแล้วอร่อย
เราว่าอ๋อมันกรอบๆเหรอ
อร่อย ต้องกินกับข้าวเนี่ยอร่อยมาก
อืม
อร่อย
โอเคครับ
เนื้อเปื่อยแต่มันกรอบๆเด้ง
อืม
ไม่ต้องแรงมาก เอาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม่รีบ
อันนี้หมกหัววัวที่เรา
ใช่ใช่ใช่ครับอะไรซื้อมาแล้วเราต้องย่างให้มันสูงๆเราไม่ย่างแบบ
หมักไว้ ถ้ามันอยู่สูงขนาดนี้ไฟแรงก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
จะพอดี
ใส่หม้อไปนะเดี๋ยวใส่หม้อ
พูดใหม่
ยืนอยู่เฉยๆใบแมงลัก
พูดใหม่ โอเค
ยืนเฉยๆเขาก็รัก
คนเขาจะรักเนาะ
คนจะรักแต่คนไม่รักทำยังไงเขาก็ไม่รักหรอก
อ๋อ อะไรนะ
เกลือป่น
เขาก็เขียนไว้นะชัดเจน
เกลือไม่เอาไม่เอา
เหรอ
เกลือระยองใส่ดีกว่าเราจะใส่เกลือระยอง
จะเราลองเรียกเกลือจันทร์ถามจริง
เกลือระยอง
โอเค
เห็นไหมเนี่ยเขียนไว้เนี่ยเฮ้ยเกลือจันทร์เกลือจันทร์ระยองไม่มี
จันนะ
เออจริงๆเกลือจันทบุรี
ก็บอกแล้วเกลือจันทร์
ระยองไม่มีเกลือระยองมีแต่
อืมแล้วระยองที่อะไร
ระยองฮิสั้น
แล้วจันทร์อ่ะ
ฮิยาว
อ้าวแล้วตาดอ่ะ
ไม่มีฮิ
ไม่ตัดอยู่ไกลที่ไปไม่ถึง
อ๋อใส่เข้าไปก่อนเกลือ
เบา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 
เบา
เบาเบาเดี๋ยวค่อยเติมทีหลังได้ เดี๋ยวก็บอกว่าใส่นิดเดียวเองทำไมเค็มจังเนี่ยต่อ ชิม
ชิมดูก่อน
เออไปนั่งสองเอาพรุ่งนี้ครูก็จะตรวจเนาะเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โห เปรี้ยวแล้ว
อ้าว
เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว
ใส่เกลือแล้วทำไมเปรี้ยวล่ะ
มะดันทำ
อ๋อมันเปรี้ยวมะดัน
อืม
โอเค
ใช้ได้ละ
เนื้อปลาด้วย
ต่อไปจะต้องใส่ปลาแล้วล่ะ
โอเค
ปลามาแล้ว
ช้าๆนะ
ปลามาแล้ว ใส่หัวไปก่อนเลย
โอเค
พร้อม โดด
ใจเย็นใจเย็น
ร้อนนะเนี่ย
ข้าวนี่ถ้าจะมีแต่ตัวผู้
โอ้ยมือไปจุ่มสิ
ใช่ปลาขาวเนี่ยตัวเมียไม่มีมันมีแต่ตัวผู้ มันมีหนวด
ไข่เป็นกิโลอ่ะ ร้อนขนาดนี้ ขนาดแขนยาวได้5 กิโล
900 กว่าบาทนี่แหละ
600นะ
ใส่ให้มันนัวๆแล้วกัน
หรือว่าจะซื้อถูกกว่ากันนะ
แถวนั้นก็น่าจะถูกพอร้านหวานอ่ะซื้อ
จำไม่ได้ละหรือ800
อะไร
ยามาฮ่า
ไม่ใช่ เอาใหม่ <laughs> ผงนัว
นัวนัว เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึง
ชิมที
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเขาว่าอย่างนั้นนะเขาอีสาน
โอเค
สาดไปนู่นเลย ดูแล้วร่องรอยการสาดไปอยู่ทางนี้ โอเค เดี๋ยวขอชิมอีกที ยังไงเนี่ย มันทะเม่งทะเม่ง อื้อหือเปรี้ยวมาก พอเลยเลยเรื่องความเปรี้ยวเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องจัดการอะไรสักอย่าง ใส่เข้าไปเลย ตุ่ม โอเค
เน้นเอฟเฟกต์นะ รสชาติไม่สำคัญเน้นเอฟเฟกต์ ต้องเป้งไว้ก่อน
เอออร่อยอยู่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราจะรับประทานแล้ว แก้วไวน์น่ารักดีแท้ ตะมุตะมิ
แก้วไว้จุ๋มจิ๋มพอดีไม่ได้เอาแก้วใหญ่มาเนาะ
น่ารักดีแท้ตะมุตะมิดีแท้
อืม แก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็เมาคือกัน
อืมไม่เมาไม่เมา
ไม่เมานะ
เราดื่มเพื่อสุขภาพ
เราไม่สนับสนุนให้ เยาวชนดื่มนะครับ
ครับ อันนี้เลย
ชาย ชายสองหญิงหนึ่งนะ ชายสองแก้วผู้หญิงหนึ่งแก้ว
นี่เลยดีกว่า
ห้ามดื่มเยอะเดี๋ยวมันจะ เป็นว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพละถ้าดื่มเยอะ
กล้วย หวานก่อนรสกล้วยหวานวันนี้เลยรสทุเรียนรสทุเรียน
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะ ปลา ต้นน้ำป่าสักรสชาติมันเป็นยังไง ร้อนนะเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วพอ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 แล้วโอ้ เล่นนี้เลยดีกว่า
ใช่ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นอร่อย
หนอกมันเลยดีกว่า
เลือกให้มันดีๆหน่อย
หนอกปลาค้าว นี่นะ
ส่งพุงไว้เด้อ
ขอพักตรงนี้ไว้หน่อย
อันอื่นกินไปเถอะห่วงแต่พุง
เรามันชอบเผ็ด
อย่าลืมกินพุงโอ้โหมัน
ๆมา
แซ่บสองเท่าไว้เด้อ
ถ้าบอกว่าถ้าต้มปลาค้าวไม่อร่อยก็ ไปต้ม
บ่ต้องต้มอะไรกินหรอก
ตุ๋นแล้วกันนะ
พี่ลงบอกว่าถ้าต้มปลาเขาไม่อร่อยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อืม อืม อะไร
อืม
เป็นไรอ่ะ
อร่อยจริง
อืม
อืมอร่อยจริงนุ่ม
โอเค
มันนุ่มๆมัน
อร่อยต้องทำยังไง
มันอร่อย
อืม
มัน flavor อะไรทุกอย่างมันอร่อย
อืมอืม โอเค
อร่อยเนอะ
เอาหยุดไม่ได้เลยทีนี้เอา
มาก่อนที่จะ อืม
อืมโอ้หยุดไม่ได้แล้วเนาะ
อร่อยจริง
ไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วงั้นนะกินอย่างเดียวไปเลยวันนี้ เลย
แม่ก่อน
เอามาแต่ข้างนอกนี่เนี่ย
มันยังนอก ไหนไม่
มาเดี๋ยวเราจะ
เอาแม่ก่อนแม่ก่อนออกนี้เลยออกที่นี้เลย เอาแต่ในไป
เดี๋ยวไปขี้ตรงนู้นนะ
เพื่อนนี่เพื่อนนี่
มา ไม่เป็นไรนะเขาจะกินให้ไง
เพื่อนก็อยู่เลย
เราจะมาเปิดมันดูที่เปิดพระอบ
อืมหอมจัง
วางช้อนก่อนนะ
ไม่ชี้มือเลยเนาะ
เปิดพระอบดูก่อน
<laughs> ร้อน
บางทีเราห่อ
ไอมันลวกนะระวังไอมันลวก
เราเป็นคนห่อเองเรารู้ว่ามัน
อันนี้คือหมกหัววัวที่เรา
ใช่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 
หมักไว้ แล้วก็มาหมกนะ
ใช่
เรามาลอง
นะ กลับด้านอีกครั้งหนึ่ง
เออนี่เอาที่เอาคีบไปคีบไปคีบไป
เดี๋ยวปล่อยไว้นี่แหละไว้นี่แหละ
ดูเอาเลยนะ
อืม กลิ่นเป็นยังไงบ้าง
กินนะเดี๋ยว อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ อยู่ท่ามกลางใบตอง
แต่กล้องก็อยาก้
โอ
ได้ <laughs> กลิ่นหอมมาก
กรอบกรอบกรอบเลย เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ทิ้งก่อน
เราอยากชิม อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เตรียมมาแล้วเตรียมพริกมารอแล้ว น่าจะต้องกินกับพริก มันน่าจะเหมือนแหนมนะคิดว่านะ
ประมาณนั้น
สันนิษฐาน มันเหมือนจะเหมือนแหนม มันจะร้อนไหมเนี่ยร้อนสิเนาะ
ร้อนเลย
ก็ต้องเป่าดิ
ร้อนใช่ไหมทำไงดีอะ
เป่ากันดิ
ตะไคร้
ไม่กลัวร้อนก็
ชิ้นเดียวกัน
กินคล้ายๆแหนมเหรอ
คล้ายๆแหนมคล้ายๆแหนม แต่มันจะ หวาน <laughs> หวานนี่ <laughs> เหมือนแหนมย่างแต่มัน เด้งดืดดืดดืดดึง
อันนี้เป็นหัววัวเนี่ยหาทานยาก
สู้ฟันสู้ฟัน ถ้าฟันไม่ดีอาจจะสู้ไม่ได้
เดี๋ยวตัดก่อนนะเดี๋ยวตากล้องจะชิมบ้าง
<laughs>